พี่เอ็มพี่จอร์จดูสาว เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ได้ไม่ได้
โอ้ยจอร์จส่งแต่สาวเดียวแล้วว่าจอร์จไม่ตั้งใจเล่นว่ะคนดูพอเจอขาวๆกด add เพื่อนเฉยเลย
ภูมิเอาตัวรอดสู้ยัง
อู้ มีแต่คนมาฟ้องว่ะเฮ้ย
ไม่ได้ได้ไม่ได้
พี่จอร์จเจ้าชู้พี่เอ็มด่าเลยค่ะไปหาดูเมียพี่เอ็มนะคะอู้ ไอ้จอร์จดอกเมียพี่ด้วย
อย่าไปเชื่อพี่ก็ดูพี่ อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อเขาแต่ขาวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ไปถึงไปถึงผมผมพี่เอ็มที่ขาวไอ้เกมนะ
อู้ผมพี่แดงครับน้องน้องดูผิดคนนะเปล่าอู้ไอ้จอร์จเมียกูยังไม่เบ้นเลยว่ะเฮ้ยเมียพี่เขาก็ส่องกูดูไอ้จอร์จพระเจ้าชู้จริงว่ะเฮ้ยอันนี้ของจริงละที่เป็นข่าวลือนี่แสดงว่าเรื่องจริงว่ะของจริงละ นึกว่าเขาแต่งเรื่องกันนะเนี่ย
มันเป็นข่าวลือจริงๆพี่เอ็มอย่าเพิ่งเชื่อ
พี่จอร์จดูสาวเลยไม่ได้คิวว่าแล้วเนี่ยแต่ละตาเนี่ยไม่มีคิวเลยครับคิวศูนย์คิวศูนย์ตลอดเลย
ไม่ได้ได้ไม่ได้
เบ็ดไม่มีเลยโอ้เมาส์คลิกแต่ดูสาวอย่างเดียว
ใครวะ ไอ้กูต้องไปดูไปที่เคยบอกมาอ่ะพอมาอึม
ผมมาอื้ออะไรอีกอะจะร้องเพลงโชว์สาวอีกแก
มันอยู่ข้างนอกโกดังทางไอ้วอจอจู อยู่ข้างหลังพี่เอ็มพี่เอ็มยิงได้ข้างหลังเลย ต้นไม้
สวย จอดยิงมัน
ว้าวสวยสวยสวยว้าวสวยสวยสวยยอดจริงเลยเนี่ย
เนี่ย ยิงเลยอ่ะ
อ่า ยอดจริงเลยเนี่ย
ไอ้จอร์จไม่ยิงเลยอ่ะคุณดู พี่จอร์จบอกไม่ยิงหรอกเฮ้ย
อ่ะพอมาอึม
จอร์จช่วยกูยิงช่วยกูยิงครับอ
พี่อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อพี่ก็กระสุนมันมีน้อยต้องประหยัดไว้ต้องประหยัดไว้
ู อยู่ข้างหลังคนดูมันคิดว่าพี่ไม่รู้เดี๋ยวมันต้องเข้าวงยังไงมันก็ต้องเข้าวงแม่เด้มาแล้วจ้า
อ่าวีบดักกูเลย
กระสุนพี่จอร์จโคตรน้อยเลยครับ กระสุนยี่สิบสองนัดยายี่สิบสองกล่องเฮ้ยเฮ้ย เก็บแต่ยาอย่างเดียวเลยอะแสดงว่าไม่ช่วยคิวเลยว่ะคนดู
อ่ะพอมาอึม
เก็บยาทับว่าอะไรครับยี่สิบสองกล่อง
ไอ้มันลงมันลง
ไอ้จอร์จไม่ชุบเพื่อนคนดู
ไอ้ไอ้พี่ผมจะไปจูบกันจอก็จะไปจูบ
ไอ้จอร์จไม่ยอมชุบเพื่อนว่าคนดู ไอ้จอร์จยังศูนย์คิวอยู่ไอ้จอร์จมันไม่ช่วยยิงเลยว่ะ
อ่าได้ได้ไม่ได้ ขอบคุณครับ มันยิงกระดาว
ไอ้ไปชุบจอร์จก่อนไปชุบจอร์จก่อน
มันมันมันไปแล้วมันแต่จอยเลยเมื่อกี้พี่เอ็มมันบามันแต่จอย จนหลบไม่ทันไอ้พี่ไม่จูบไม่จูบ
เอ้า กดตั้งนานแล้วว่ะ โอ้พี่กดตั้งนานแล้วมันมันไม่ติดวะ ไอ้บ้าเอ้ย พี่จอร์จแบ่งยาให้เพื่อนยังครับจอร์จเก็บมาเกือบจะสามสิบกล่องนะครับไม่ให้ยาเพื่อนสักกล่องเลย พี่ต้องเอายาเป็นคนเอายาไปให้เพื่อนเองไอ้จอร์จมันเป็นมันเป็น spy จากทีมตรงข้ามแน่เลยครับ
ได้ได้ไม่ได้